ผอ.โรงพยาบาลออกมาพูดถึงโตโน่เอง หลังยืนยันจะว่ายน้ำช่วย ข่าวของโตโน่ยังคงเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการ One Man and Deliver หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ ขอปูพรมพื้น นิมนต์พระเจ้าอาวาสพระธาตุพนม และจัดเตรียมนางรำ สองร้อย คน จัดเตรียมแสดงโชว์สำหรับช่วงปล่อยตัวว่ายน้ำ นอกจากนี้ยังมีการแชร์โพสต์ของนักข่าวท้องถิ่นที่โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า งานว่ายข้ามโขงมาโปรโมทคนไม่ใช่เพื่อจังหวัดนครพนม ล่าสุดวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ธนสิทธิ์ ไพลพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนมเปิดเผยว่า สำหรับกิจกรรมว่ายน้ำโขงเพื่อการกุศลของโตโน่ เป็นเพียงความศรัทธาของผู้จัดกิจกรรม ทางโรงพยาบาลไม่ได้เรียกร้อง ส่วนงบประมาณภาครัฐยืนยันเพียงพอในการพัฒนาดูแลบริการประชาชน แต่ต้องเป็นไปตามระบบของการจัดสรรงบประมาณ ส่วนการรับเงินสนับสนุนการบริจาคไม่ได้มุ่งเน้นว่าจะนำไปใช้จ่ายในส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่จะนำไปพัฒนาภาพรวมของโรงพยาบาล เพื่อให้มีศักยภาพในการดูแลบริการประชาชนมากขึ้น ยืนยันการจัดกิจกรรมดังกล่าว เชื่อมั่นว่าทางทีมผู้จัดมีความพร้อมพอสมควร และไม่ได้เป็นภาระกับโรงพยาบาลนครพนม และถือเป็นหน่วยงานที่มีส่วนร่วมเท่านั้น สำหรับการเตรียมการการดูแลความปลอดภัย จะมีทีมของโรงพยาบาลร่วมดูแลในส่วนที่รับผิดชอบ ส่วนความปลอดภัยทางน้ำเชื่อว่าทีมผู้จัดกิจกรรมมีการเตรียมพร้อมอยู่แล้ว